สำนักงานปศุสัตว์เขต สอง ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน โครงการฟาร์มโคเนื้อสร้างอาชีพระยะที่ สอง ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านทุ่งโพ ตำบลทุ่งโพ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด สิบ ราย เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะ ดิฉันชื่อนางนิ่มนวลมากรัตน์ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อบ้านทุ่งโพ ได้รับโครงการโคเนื้อสร้างอาชีพระยะที่สอง มีสมาชิกจำนวนทั้งหมดสิบราย ได้รวมกลุ่มกันเพราะว่ามีความต้องการสร้างอาชีพ ก็เลยจับกลุ่มกันปรึกษาทางปศุสัตว์อำเภอเขาก็แนะนำมาว่ามีโครงการนี้มาก็เลยรวมกลุ่มกันมาทั้งหมดสิบ สิบราย เพื่อ นำโคของโครงการนี้มาสร้างอาชีพต่ออาชีพ ไอสมาชิกส่วนมากก็ประกอบประกอบอาชีพรับจ้างทำไร่ทำสวน อันนี้ก็เกิดปัญหาภาวะภัยแล้ง ก็เลยนำมาสู่การโครงการนี้แหละค่ะ โครงการนี่เจ็ดปีอ่าสามสามปีแรกนี่เรายังไม่ต้องใช้คืน พอเริ่มปีที่สี่ถึงจะใช้คืน ใช้คืน
เดือน
ก็
เดือนไหนรู้ไหม
ใช้เดือนใช้นี่คืนเดือนสิงหาค่ะ แต่ต้องรวบรวม เงินให้ได้เดือนกรกฎาคม
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงช่วงที่จะใช้คืนเราเราเตรียมการยังไงบ้าง
จ้า ก็ขายโคไปก็เก็บฝากไว้ เพื่อจะได้เอามาชำระหนี้ ตอนนี้ก็เริ่มขายเริ่มเก็บแล้วฝากไว้
คิดว่าเราสามารถชำระได้
ได้แน่นอนค่ะ ชำระได้แน่นอนเพราะว่า โคก็เริ่มโตขึ้นทุกวันก็เริ่มขายได้ คุณ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะกรมปศุสัตว์ค่ะที่ได้ให้โอกาสเกษตรกรในการสร้างอาชีพในครั้งนี้แล้วก็กองทุน สงเคราะห์เกษตรกรด้วยค่ะที่ได้ให้โอกาส ได้ได้ให้โอกาสแล้วก็ปศุสัตว์จังหวัดแล้วก็ปศุสัตว์อำเภอด้วยค่ะ ที่ได้ให้โอกาสเกษตรกรในครั้งนี้แล้วก็ดูแล ติดตามผลงานตลอดค่ะ มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้ ปรึกษาทางเกษตรทางปศุสัตว์จังหวัดแล้วก็ปศุสัตว์อำเภอ ได้ตลอดค่ะ